โอ้โหไม่ยิงวัวเสียเลย
前方に敵がいるよ。
โอ้บวกสามกูแตกเลย แมงจึงคึง ชักก็ลงทางนั้นละเดี๋ยวลงทางเลยหรือรถมันอยู่ข้างหลังคานะ
前方に敵がいるよ。
รถลอยมาเลยแม่งเหี้ยเออ
เดี๋ยวไปเรียกว่ากูกับหัวกูเนาะ
เฮ้ย ว่าเป็นอันว่าเป็นบักเนาะเอออย่างนี้แม่ง โผล่มายิงกูเสียเลยฉี่เด้อ
เอาแม่งร้อยเก็บร้อยเก็บหอดเลือดเนาะ
ใช่
ที่
ระวังเด้อสูระวังเด้อระวังเด้อ มันจ่าพนมเลย
ไอ้นี่
พวกควายพวกมีทางสู่ บอกพวกบ่เป็น
ยิงแล้ว
อู้ยิงเฟียอีกละ คือยิงเอาคักเสียเฟีย
เด้อ โป้เด้อบ่ โอ้ไม่ใช่ละสู
เฮ้ย
เฮ้ย
ข่อยนอนอยู่มันยิงข่อยยังไงวะ
นี่ละบอกโป้บอกโป้บอกโป้
ซา
Enemies ahead!
เหี้ยเนี่ย
เราฟังมีแล้วเราฟังมีแล้ว
โอ้ยเวียน
ที่ประตูว่าเราโป้
เออเออโหดแม่งเลย
มันลอยใส่จะ
แล้วตู้เนี่ยไปเรียนไปครับ
โอ้ย
ชุบจังเลยผมนอนก่อนอ้ายอีก
รายงาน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  มาสีแม่มเอ้
ไหวเลย
ย อู้บางฮานี่ปูแบบปูรุนแรงกันดิ
ยิงสอดกำแพงก็ได้แม่มึง
เออ แม่งบ่ถึงแบบเฉย
อู้ กูคักอีหลีนี่นะ
เอามึงอยู่ไผนี่เฉยๆเอาอยู่เลย
กู้ไผ
กูยิงถือมันอยู่เด้มันอยู่ในรถนะ
นะ โอ้
โอ้หัวกูล้อ
เบิ่งเบิ่งรถลอยอ้าย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
เออละ
ไปแล้วครับ เอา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  รถตู้แม่งคือเรื่องแม่งเนี่ยลอย
โอ้ BMW รถรุ่น BMW เนาะ
โอ้เฮ็ดโพดโพดรถตู้แม่มึงไง
ดูมันไปเร็ว
โอ้จาน
มีดูเปล่าอ่ะเปล่าอ่ะเปล่าอ่ะอ๋อ
เออนี่ ห่วยครับ
กูก็เลยตะลึงตกใจอยู่แม่ง ตายทำไม
ข่อย ข่อยนอนเนี่ยก็ข่อยนอนก็ไหวแล้ว ไปนอกก้อนได้อีกบอกขอไปซุป
แก้ว หาเบิ่งมันน่ะตรงนั้นมันตายแล้วอยู่ในประเทศพร้อมเฮานะ มันน่าเฝ้ามาห่วย มันเย็นน่ะจังได๋มันตายมันก็พร้อมเฮาอีก